สวัสดีครับทุกคน ผมสกี้เองนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาสปอยอนิเมะเรื่อง Hazure Skill Kinomi Master สกิลไร้ประโยชน์ของมาสเตอร์ผลไม้ ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับ โดยเรื่องนี้จะเปิดมาที่ต้นไม้ต้นหนึ่งครับ แล้วเรื่องก็จะบอกแล้วครับว่าในโลกที่พระเอกอยู่เนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสกิล ซึ่งแต่ละคนจะมี1อัน ซึ่งวิธีการได้มาก็คือต้องไปกินผลไม้สกิลครับ และภาพก็จะตัดมาที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งครับ ซึ่งเขาชื่อไลท์แต่ผมจะขอเรียกเขาว่าพระเอกนะครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยกำลังเดินอยู่กับเพื่อนสมัยเด็กของเขาอยู่ครับ ซึ่งเธอเนี่ยชื่อว่าลีน่า แล้วทั้งสองคนก็กำลังคุยกันถึงเรื่องที่ว่าในวันนี้พวกเขาจะได้ไปสุ่มสกิลกันครับ แล้วพระเอกก็ถามครับว่าลีน่าอยากได้สกิลแบบไหนหรอ แล้วลีน่าก็ตอบกลับมาครับว่าอยากได้สกิลที่อยู่ในสายงานเดียวกับพระเอก ซึ่งพระเอกก็ชวนเธอไปเป็นนักผจญภัยด้วยกันครับ ซึ่งเธอก็ตกลง ซึ่งเหมือนเธอจะมีใจให้พระเอกอยู่นะ เสร็จแล้วทั้งสองคนก็เดินกันมาจนถึงหน้าโบสถ์ครับ ซึ่งที่ที่นี้แหละครับ ที่ทั้งสองคนจะต้องมาสุ่มสกิลด้วยกัน เสร็จแล้วพระเอกก็จะบอกครับว่าตัวเองเนี่ยจะสร้างประวัติศาสตร์การเป็นนักผจญภัยกับลีน่าจัง เสร็จแล้วภาพก็จะ skip มาที่3เดือนต่อมาครับพระเอกกำลังเก็บผลไม้อยู่ครับ แล้วก็บอกว่าสายอาชีพที่ตัวเองได้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับการเกษตรครับ ก็เลยไม่ได้ไปต่อสู้กับลีน่าเสร็จแล้วพระเอกก็จะเล่ากลับมาครับ เสร็จแล้วพระเอกก็จะเล่ากลับมาครับ ในบทวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งแม่ชีก็จะอธิบายครับว่าผลไม้เนี่ยสามารถกินได้แค่รอบเดียว ซึ่งถ้ากิน2รอบเนี่ยตายตายทุกคนเลย เสร็จแล้วแม่ชีก็จะเชิญลีน่าครับขึ้นมาเป็นคนปลุกสกิลคนแรก ซึ่งหลังจากเธอกินเนี่ยตัวของเธอก็เปล่งแสงออกมาครับ ซึ่งสกิลที่เธอได้ก็คือเทพนักดาบครับ ก็คือเป็นสกิลสายการต่อสู้ แล้วก็เหมือนจะเป็นสกิลที่แรงมากๆเลยครับ จนแม่ชีต้องไปแจ้งให้สมาคมรู้เลย ต่อมาก็ถึงคิวของพระเอกครับ พระเอกกินเข้าไปเสร็จแล้วตัวก็เปล่งแสงนะครับ แล้วสกิลที่พระเอกได้ครับก็คือเทพแห่งผลไม้ สกิลการเกษตรครับ พระเอกของเราก็สุดเลยครับ แล้วลีน่าก็บอกครับว่าตัวเองเนี่ยจะทิ้งสายอาชีพนักผจญภัยของตัวเองไปเพื่อไปทำสวนกับพระเอกก็ได้ แต่แล้วแม่ชีก็ห้ามครับ เพราะว่าลีน่าเนี่ยโดนบังคับเลยครับว่าจะต้องเป็นนักผจญภัยเท่านั้นเพื่อช่วยชาติ เสร็จแล้วเธอก็โดนจับตัวไปเลยครับ เสร็จแล้วภาพก็จะตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยกำลังตัดผลไม้แล้วก็ไปขายอยู่ครับ เสร็จแล้วพระเอกก็บ่นกับตัวเองครับว่าถ้าสมมติเนี่ยสกิลเนี่ยสามารถใช้งานกับผักได้ด้วย ก็คงจะได้เงินเยอะกว่านี้นิดนึง แต่มันดันใช้ได้กับผลไม้ และในระหว่างที่พระเอกกำลังเดินกลับครับ ก็เจอป้ายโฆษณาที่มีลีน่าแปะตรงนั้นครับ มันเป็นการประกาศครับว่าลีน่าเนี่ยได้ขึ้นไปสู่ rank S แล้ว เสร็จแล้วภาพก็จะ skip มาที่ตอนเย็นครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยกำลังฟันตอไม้อยู่ แล้วก็บอกครับว่าถ้าพระเอกฟันตอไม้นี้หั่นครึ่งเนี่ยพระเอกจะเป็นนักผจญภัย เสร็จแล้วพระเอกก็ง้าดาบแล้วก็ฟันมันลงไปครับ ใช่ครับ มันไม่แตก แล้วพระเอกก็โดนแรงสั่นจนตัวเองนี่ล้มลงไปนอนกับพื้นเลยครับและในระหว่างที่พระเอกกำลังบ่นอยู่นั้นครับ ก็มี สาวน้อยคนหนึ่งเดินมาทักพระเอกครับซึ่งเธอชื่อไอยา ซึ่งเธออาศัยอยู่กับพระเอกครับเพราะว่าหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยบังคับให้เธอเนี่ยมาอยู่กับพระเอกแล้วหลังจากพระเอกอธิบายเสร็จครับ ไอยาก็ชวนพระเอกไปทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับสารภาพก็จะตัดมาในบ้านครับพระเอกเนี่ยกำลังกินซุปกับไอยาอยู่ครับแล้วพระเอกก็จะบอกกับไอยาครับว่า อย่าไปยุ่งอะไรกับผลไม้ตรงนั้นนะมันเป็นผลไม้ skill แล้วก็ห้ามกินมันโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่แล้วไอยาก็ตกใจครับ เพราะว่าเธอเนี่ยเอาผลไม้พวกนั้นมาผสมไว้ในซุปซึ่งพระเอกกินเข้าไปแล้วแล้วก็เธอด้วยซึ่งในตามทฤษฎีเนี่ยพระเอกจะตายครับซึ่งเสร็จแล้วพระเอกก็เริ่มร้อนตรงหน้าอกครับเสร็จแล้วล้มลงไปแต่แล้วพระเอกไม่ตายครับเสร็จแล้วอายาก็เริ่มรู้สึกแบบเดียวกันครับตัวเธอก็เริ่มเปล่งแสงออกมาครับแล้วก็เธอได้รับ skill มาครับซึ่ง skill ของอายาคือการเห็นความสามารถ skill ของคนอื่นครับแล้วเธอก็บอกครับว่า skill อีก skill หนึ่งที่พระเอกได้มาเนี่ยคือเทพนักดาบหรือ skill ที่ลีน่ามีครับซึ่ง skill นี้มันแรงมากๆตามที่บอกเลยครับแล้วพระเอกก็รีบออกไปทดสอบเลยครับโดยการฟันตอไม้นั้นอีกรอบ ซึ่งรอบนี้มันขาดครับซึ่งก็ตามที่พระเอกบอกครับถ้าพระเอกฟันตอไม้นี้ขาดแล้วพระเอกจะเป็นนักผจญภัยและภาพก็จะตัดมันที่วันต่อมาครับพระเอกมาที่กิลด์ครับเพื่อที่จะลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยแต่ในระหว่างที่พระเอกดูบอร์ดภารกิจอยู่นั้นก็มีคนเดินชนพระเอกครับซึ่งเหมือนเขาจะมาหาเรื่องพระเอกแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็เมินมันไปครับซึ่งเขาก็โกรธมากเลยครับแล้วก็ชักดาบขึ้นมาจะฟันพระเอกแต่แล้วพระเอกก็กันดาบของคนนั้นได้ครับ เสร็จแล้วปาร์ตี้ที่มาเดินชนพระเอกก็เดินออกไปครับ ซึ่งภารกิจที่พระเอกจะทำนี่ก็คือการล่าสลามครับเสร็จแล้วภาพก็จะตัดมาที่พื้นที่ล่าสลามนะครับซึ่งพระเอกของเราก็โชว์เทพไปครับโดยการฟันสลามแล้วก็พื้นแทบแตกแล้วไอย่าก็ขอกินครับซึ่งเธอเนี่ยเหมือนจะกินทุกอย่างเลยในระหว่างที่เธอกำลังจะกินครับพระเอกก็ได้ยินเสียงคนร้องออกมาครับซึ่งเสียงนี้มาจากปาร์ตี้ที่เคยชนพระเอกมาครับซึ่งพวกเขาโชคร้ายครับที่เจอยักษ์ในพื้นที่ที่มันเลเวลต่ำแบบนี้สารเพกก็ถามครับว่าให้ช่วยอะไรไหมซึ่งหลังจากปาร์ตี้นั้นเห็นก็เลยวิ่งมาทางเพกครับหวังว่าไอ้ยักษ์นี้จะล่าเพกแทนพวกเขาเสร็จแล้วเพกก็โชว์เทพนะครับโดยการฟันกลางหน้าอกมันขาดไป2ท่อนครับเพกก็ตัดเขาของยักษ์นั้นครับแล้วก็กลับไปที่กิลด์สารเพกนั้นก็กำลังเอาเขานั้นมาขายให้อยู่ครับคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าก็ขอตัวไปเช็คก่อนครับแล้วในระหว่างนั้นลีน่าก็กลับมาพอดีครับ ซึ่งเพกก็ฝ่าฝูงชนไปทักเธอครับแต่แล้วเธอก็บอกว่าเพกจำคนผิดซึ่งเหมือนเธอเนี่ยจะแทบจะไม่ใช่คนเดิมแล้วเสร็จแล้วก็จบตอนที่1ครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมฝึกสปอยอนิเมะก็ถ้าผิดพลาดประการใดตรงไหนก็ขออภัยณจุดนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการรับชมคลิปของผมครับแล้วก็ขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ